นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาติติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในวันวิสาขบูชาเพื่อเป็นเครื่องสวดสงองค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานะบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปักซึ่งเป็นวันสำคัญ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา คือหนึ่งเป็นวันประสูติคือวันเกิดของพระพุทธเจ้า ประการที่สองมันเป็นวันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ และประการที่สามเป็นวันนิพพานของพระพุทธเจ้าด้วย วันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาที่กันหลายจังหวัด มาด้วยกันตั้งใจมาสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาและสะเดาะเคราะห์ ที่คำว่าเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัทมาจากคำว่าบาป บาปในชาติก่อนที่เราทำมาแล้วมันสนองในชาติหลังเราเรียกกันว่าเคราะห์ ตอนนี้ไปก็จะขอแสดงพระธรรมเทศนาความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้จะตัดธรรมะที่ฟังยากออกไป ให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังได้เพียงง่ายๆความเป็นมาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายความว่าท่านเกิดวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาท่านเกิด แล้วก็วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณก็วันวิสาขบูชาคือกลางเดือนหกเหมือนกัน วันจะนิพพานขององค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานวันวิสาขบูชาคือวันกลางเดือนหกเหมือนกัน แต่ตอนนี้จะเทศเฉพาะตอนท้ายของเรื่อง เพราะความเป็นมาจริงๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราจะฟังกันตั้งหลายเดือนจึงจะจบ ก็มาฟังกันตอนจบผมก็ขอปรารภว่าก่อนหน้าที่จะนิพพาน3 เดือน เวลานั้นองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับจับยั้งอยู่ที่ปาวารเจดีย์ ตอนนั้นปรากฏว่าท่านโกมารภัจไม่อยู่แล้วองค์สมเด็จพระจินสีไปธุระที่อื่น เขามาอยู่มาตอนหลังนี่พระพุทธเจ้าทรงป่วยหนัก อาการมากหนักขึ้นท่านโกมารภัจก็ไม่อยู่ พระเจ้านะว่าในตอนหลังนี้ในเมื่อพระองค์ป่วยหนักเข้ามากๆเข้าตอนหลังก็ไม่เทศพระสูตร พระสูตรก็ไม่เทศ พระชาดกก็ไม่เทศ เทศใครไปฟังเทศเทศเฉพาะศีลสมาธิปัญญา เพราะศีลสมาธิปัญญานี่เป็นตัวบรรลุมรรคผลอย่างน้อยที่สุดถ้าบรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนผู้ฟัง เข้าใจในศีลสมาธิปัญญาอย่างย่อคือหนึ่งมีความรู้สึกว่าร่างกายของคนเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา คือร่างกายของเรามันต้องตายนี่นะ แต่การที่สองมีความมีสมาธิตั้งใจมั่นเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมในพระอริยสงฆ์ รายการที่สามมีศีลบริสุทธิ์ตั้งใจมั่นในศีลเพียงแค่นี้บรรดาเป็นพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเหล่านี้เป็นพระโสดาบัน ตายจากความเป็นคนทั้งขึ้นที่ว่าบาปอกุศลทั้งหมดไม่สามารถใช้ผลได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรมีความประสงค์อย่างนี้เป็นเทศเฉพาะศีลสมาธิปัญญา ร่างกายพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเครียดหนักซีดหนักลงไปทุกทีผอมลงไปทุกวัน ปรากฏว่าในการนั้นพระท่านโกมารภัจนึกถึงองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาได้เป็นห่วงใย จึงไปที่ปาวารเจดีย์ เห็นองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงซีดหนักป่วยหนัก แต่ว่าก่อนที่จะโกมารภัจจะไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงคิดว่าเวลาที่เราก็มีอายุถึง80 ปีแล้ว ควรแก่การนิพพาน แต่ว่าตามหนังสือที่กล่าวว่ามีพญามารเข้ามากราบทูลขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นิพพาน ว่าเวลาพระสมณะโคดมเมื่อวันที่ท่านออกสู่อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เราก็ยับยั้งไว้แล้วครั้งหนึ่งท่านก็ไม่ยอม ต่อมาเมื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเราขอให้ท่านนิพพานท่านก็ไม่ยอม ท่านบอกว่าบริษัทสี่ของท่านยังไม่ครบถ้วนเพียงใดก็ดีท่านจะไม่ยอมนิพพาน เวลานี้บริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งเป็นพระอริยเจ้ามีมากบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วควรจะเป็นควรแก่การนิพพาน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชิตมารเมื่อมารไปแล้วสมเด็จพระประทีปแก้ว ก็ทรงเรียกพระอานนท์เข้ามานี่ว่ากันตามปฐมสมโพธินะ ก็เรียกพระอานนท์ก็มาแสดงนิมิต ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ สมมติว่าอานนท์มีเกวียนเก่าอยู่เล่มหนึ่ง มันเก่าคร่ำคร่ามากซ่อมก็ยากใช้ก็ไม่สะดวก เราจะทิ้งเกวียนเก่าเอาเกวียนใหม่ดีหรือว่าเราจะซ่อมเกวียนเก่าดี เวลานั้นตามบาลีบอกว่าพญามารเขาดลใจพระอานนท์พระอานนท์ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระทศพล ว่าใช้เกวียนใหม่ดีกว่าเปลี่ยนเกวียนเก่าเป็นเกวียนใหม่ องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงไล่พระอานนท์ให้ออกไปจากสถานที่ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงกำหนดอารมณ์ของพระองค์ที่เรียกว่าปลงอายุสังขาร ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป3 เดือน วันนั้นเป็นวันมาฆบูชา นับตั้งแต่นี้ไป3 เดือนคือกลางเดือน6ข้างหน้า เราจะนิพพานนี้ระหว่างนางรำทั้งคู่เมืองกุสินารามหานคร เวลานั้นก็เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นพระอานนท์ก็แปลกใจ เข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสามเหตุความเป็นมาของแผ่นดินไหว องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสเรื่องแผ่นดินไหว8 ประการลงสุดท้ายบอกว่า ถ้าพระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขารแผ่นดินก็ไหวเหมือนกัน พระอานนท์รู้ทันก็ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อยู่ต่อไปด้วยกล่าววาจาว่าพันตีภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลใดมีความคล่องในอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แต่บุคคลใดมีความคล่องใน อิทธิบาทสี่จะอธิษฐานในร่างกายนี้อยู่สักกี่กัปก็อยู่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรยังมีพระพุทธฎีกาว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เวลานี้มันสายไปแล้ว ตถาคตตั้งใจปลงอายุสังขารเสียแล้วว่าจะนิพพานอีก3 เดือนข้างหน้า พระอานนท์ก็ถามความเป็นมาของโรคว่าเวลานี้พระองค์เป็นโรคอะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ไม่ตอบ ท่านโกมารภัจเข้ามาถามพระพุทธเจ้าตั้งใจว่า ถ้าพระพุทธเจ้าบอกโรคกับเรา เราจะให้ยาเพียงแค่เม็ดเดียว แล้วโรคพระพุทธเจ้าจะหายทันที แต่เมื่อเข้าไปถามองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาก็ไม่ทรงบอก ตอนนี้ท่านโกมารภัจก็มาคิดใหม่ ว่าเราจะปรุงยาขึ้นสักเม็ดหนึ่งเพื่อพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ ถ้าพระพุทธเจ้าฉันยาเม็ดนี้เข้าไปแล้ว เราจะทราบทันทีว่าองค์สมเด็จพระจินสีเป็นโรคอะไร ถ้าจะถวายยาอีกเม็ดเดียวพระองค์ฉันยาอีกเม็ดเดียวจะหายจากโรคทันที ท่านเมื่อปรุงยาพิสูจน์นั้นแล้วก็เข้าไปถวายองค์สมเด็จพระประทีปแก้วพระพุทธเจ้าไม่ทรงรับ เข้าไปประเคนท่านคว่ำมือถ้าไม่หงายมือรับ เข้าไปประเคนทั้ง3 ครั้งพระเจ้าก็ไม่หงายมือรับ ท่านโกมารภัจก็เสียใจคิดว่ายาเม็ดนี้เราทำเพื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จะให้คนอื่นกินนี่เป็นการไม่สมควรจะไปวางที่ไหนมันก็ไม่เหมาะ ก็เลยไปปล่อยไว้ไปทิ้งอยู่ในบ่อน้ำที่เขาใช้น้ำอาศัยก็ใช้กินกันบ่อนั้นลึกประมาณ9 วา ปรากฏความมหัศจรรย์เกิดขึ้นน้ำจากก้นบ่อฟูขึ้นมาเต็มบ่อถึงปากบ่อ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเทศน์โปรดบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าเวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พระมหากัสสปกับบริวารไม่อยู่คือพระมหากัสสปพาบรรดาลูกน้องอีก500 องค์ไปธุดงค์ในป่า ต่อมาขั้นมาถึงวันเมื่อวันวานนี้แต่คือวันขึ้น14 ข้ามเดือน 6สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ วันนี้เราจะไปเมืองกุสินารามหานคร เราจะไปนิพพานระหว่างนางรามทั้งคู่ที่เมืองนั้น แล้วก็จะพักไปพักบ้านในจุนก่อน ถ้าพระองค์ไหนจะไปกับตถาคตให้ประเดียงสงฆ์คำว่าประเดียงคือประกาศ ให้ประกาศพระสงฆ์ให้ทราบว่าถ้าพระองค์ไหนจะไปกับตถาคตให้พระองค์นั้นติดตามไปตถาคตจะไปอีกสักครู่นี้เอง เป็นอันว่าพระอานนท์ก็ประกาศให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทราบ พระสงฆ์ทั้งหลายก็พร้อมใจกันไปท่านก็พาพระเดินจากป่าวารเจดีย์ ไปสู่เมืองกุสินารามหานครเป็นระยะทาง120 โยชน์120 โยชน์อย่างไกลพอสมควรอย่างพวกเราเดินไปไหว แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานำพระไปได้เพียงแค่60 โยชน์ ก็ทรงหยุด พระไตรกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ อานนท์ยังปูผ้าสังกติเวลานี้ตถาคตเหนื่อยเหลือเกินไปไม่ไหว พระอานนท์ก็ปูผ้าสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงประทับนั่ง ตอนนี้ปรากฏตามพระบาลีว่าพระอานนท์ร้องไห้ ตัวองค์สมเด็จพระจอมไตรเคยเดินมากกว่านี้ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยคราวนี้บ่นว่าเหนื่อย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงมีพระพุทธฎีกาแต่กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตกระหายน้ำเหลือเกินอยากจะฉันน้ำ ตามทานอยู่ใกล้ๆอานนท์ยังไปตักอาบาตรไปตักน้ำมา เมื่อพระอานนท์ได้ฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสจากนั้นก็นำบาตรไปเวลานั้นก็เป็นเวลาพอดี ลำธารนั้นมันตื้นเกวียน500 เล่มมันผ่านไปพอดีน้ำก็ขุ่น เมื่อเห็นพระอานนท์เห็นน้ำขุ่นก็ไม่กล้าตักมากลับมาหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหม่ กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ น้ำขุ่นมากเพราะเกวียน500เล่มผ่านไปไม่กล้าตักมาพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาก็ตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ตถาคตกระหายน้ำมาก น้ำมันจะขุ่นหรือมันจะใสก็ตามทีไปตักมาเถิดตถาคตต้องการจะดื่มน้ำ พอกลับไปคราวนี้มันทางมันไกลเดินไปประมาณทั้ง 2-3 วามันก็ถึง พอกลับไปใหม่ปรากฏเป็นเหตุอัศจรรย์น้ำที่เห็นว่าขุ่นเมื่อกี้นี่ขุ่นคลักมาก กลับใสเหมือนกับน้ำฝนและน้ำแกว่งสันซบเนี่ยใสดีแล้ว พระอานนท์ก็ตักมาถวายองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อพระพุทธเจ้าทรงฉันน้ำเสร็จ พระอานนท์ก็กราบทูลเหตุมหัศจรรย์ วันนี้มีความมหัศจรรย์มาก เมื่อสักครู่นี้มีเกวียน500เล่มผ่านไปน้ำขุ่นเป็นตมมาก แต่ว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าต้องการน้ำขุ่นก็จะฉันใสก็จะฉัน พอข้าพระเจ้ากลับไปคราวนี้นั้นปรากฏน้ำใสเป็นตาตั๊กแตนเขาใสเหมือนตาตั๊กแตนก็ใสมาก คือความจริงแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้องค์สมเด็จพระจอมไตรก็กล่าวว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ คำว่ากรรมมันก็ต้องเป็นกรรม สิ่งที่น้ำใสน้ำขุ่นนั้นมันเป็นกรรมของตถาคตในฟังให้ดีนะญาติโยมพุทธบริษัทนะ วันนี้ญาติโยมพุทธบริษัทจะมาสะเดาะเคราะห์กันถึงทราบว่าคำว่ากรรมและเคราะห์นี่มันตัวเดียวกัน คำว่าเคราะห์ดีหมายถึงกุศลกรรม คำว่าเคราะห์ร้ายหมายถึงอกุศลกรรม พระพุทธเจ้าทรงมีเคราะห์ดีขนาดเป็นพระพุทธเจ้าสอนคนให้เป็นพระอรหันต์ได้รู้จักนิพพานได้ แต่เศษของกรรมมันก็ยังติดตามพระพุทธเจ้ามาแม้แต่วันจะเข้านิพพาน นั่นก็คือองค์สมเด็จพระจิตมารกล่าวว่าอานันทะดูกรอานนท์ เหตุน้ำใสน้ำขุ่นนั้นมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นกรรมของตถาคต คือว่าในสมัยหนึ่งเมื่อตถาคตยังท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร เวลานั้นก็เป็นลูกชาวนา แล้วก็เป็นชาวนาที่เป็นคนจน เมื่อพ่อแม่ไถนาเสร็จเวลาเที่ยงก็ปล่อยควาย ก็ให้ลูกชายนำควายไปกินน้ำพอไปถึงบ่อน้ำเล็กๆบ่อมันเล็กมากขนาดกระโถน มันมีสองบ่อติดกัน เวลานั้นพอไปถึงบ่อนั้นควายก็ปากจะไปจุ่มบ่อน้ำที่มันขุ่น น้ำมันขุ่นลูกชายของชาวนาเห็นว่าควายนี่เหนื่อยมากไม่น่าจะกินน้ำขุ่น ก็ควรจะกินน้ำใสจึงดึงสะพายย้ายปากควายมาที่บ่อน้ำใส องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่าอานันทะดูกรอนนท์กรรมเพียงเท่านี้นะ นั่นตถาคตทำเพื่อความหวังดีกับควาย ควายจะกินน้ำขุ่น แต่ตถาคตก็ดึงสะพายแค่ย้ายปากมากินน้ำใสเพียงแค่นี้ กรรมอย่างนี้ติดตามมาถึงแม้วันพรุ่งนี้ตถาคตจะนิพพานยังตามมาทัน เป็นเหตุให้น้ำขุ่นน้ำใสอันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังก็จำไว้ด้วยนะ ว่าขึ้นชื่อว่ากรรมความจริงกรรมประเภทนี้เป็นเมตตา พระพุทธเจ้าไม่ได้แกล้ง ถึงแม้เป็นเด็กก็ไม่ได้แกล้งเห็นว่าควายเหนื่อยก็น่าจะกินน้ำใส แค่นี้ก็ตามมาทัน เพราะความหลังจากองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อฉันน้ำเสร็จพอหายเหนื่อยก็พาพระสงฆ์เสด็จไปเมืองกุสินารามหานคร ไปถึงบ้านนายจุนเวลานี้พระส่วนใหญ่ก็เป็นพระอรหันต์ พอเข้าไปถึงบ้านไปเข้าใกล้เขตว่านายจุนก็นิมนต์พระเจ้าเข้าบ้านพระเจ้าก็ทรงเสด็จประทับที่บ้านนั้นบ้านเขาใหญ่เขารวยมาก นายจุนก็จัดภัตตาหารถวาย ให้อย่างอื่นมันก็หาไม่ทัน จะไปทอดแหหาปลามันไม่ทันก็ฆ่าหมูเลี้ยงพระ ทีนี้อาหารก็ทำหลายอย่างไม่ใช่มีแต่เนื้อหมูอย่างเดียวมันมีเนื้ออย่างอื่นอยู่ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มีเนื้อหมูเขาทำเป็นรสเลิศเป็นพิเศษ เพราะต้องการถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก่อนนิพพาน เวลานั้นบรรดาเทวดานางฟ้าทั้งหลายก็คิดว่า อาหารมื้อนี้เป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่มีอานิสงส์สำคัญเท่ากับอาหารของนางสุชาดา คืออาหารของนางสุชาดานั้นถวายพระเจ้าเพื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ อาหารของนายจุนที่ถวายเพื่อวันนิพพานของพระพุทธเจ้า จัดว่าเป็นในอานิสงส์พิเศษมาก นางฟ้าก็ดีเทวดาก็ดีเอาของทิพย์เข้ามาโปรยปลายเอามาเข้ามาผสม กับอาหารที่มีเนื้อสุกรอ่อน พระทั้งหมดไม่เห็นแต่องค์สมเด็จพระชินวรทรงเห็น พระพุทธเจ้าเห็นก็ทราบว่าของทิพย์ทั้งหมดธาตุของพระอื่นไม่สามารถจะย่อยได้ ถ้าพระอื่นฉันจะตายทั้งหมด เว้นไว้แต่ธาตุของตถาคตองค์เดียวเท่านั้นที่จะย่อยได้ ฉะนั้นเมื่อเขาทำภัตตาหารเสร็จ นี่ก็หมายความถึงว่าวันนี้นะ เมื่อวานที่เดินมาถึงวันนี้เขาถวายภัตตาหาร เมื่อเวลาถวายพระเขาทำภัตตาหารเสร็จเขาจะนำภัตตาหารถวายพระพระพุทธเจ้าก็บอกว่าได้บอกกับนายจุนว่าจุนทะ อาหารที่เป็นเนื้อสุกรอ่อนทั้งหมดนี่ถวายตถาคตแต่องค์เดียวอย่าถวายพระอื่น พระองค์อื่นให้ฉันอาหารอย่างอื่นเขาก็ทำตามนั้นไปก็มากมาย พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าฉันเสร็จเมื่อฉันก็เป็นนิดเดียวอาหารทั้งหลายหลายปีบ ก็บอกว่าอาหารเนื้อสุกรอ่อนทั้งหมดนี่ห้ามคนอื่นกิน ให้ไปขุดหลุมฝังให้หมดเพราะมันเป็นโทษกับคนกินพระเทวดากับพรหมนางฟ้าเอาของทิพย์มาผสม นายจุนก็ปฏิบัติตามนั้น หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ลานายจุน ออกจากบ้านของนายจุนไปสู่วิหารที่ระหว่างนางรังทั้งคู่เมืองกุสินารามหานคร เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรจะนิพพานที่นั่น พอเข้าไปถึงที่นั่นแต่ความจริงแล้วของพระองค์ก็มีมากอยู่แล้วนะ มีโรคอย่างอื่นอาศัยมากพอเข้าไปพักได้ครู่เดียวก็เริ่มเกิดโรคขันธิกาพาธ คำว่าขันธิกาพาธคือถ่ายเป็นโลหิตสดๆที่ภาษาไทยเราเรียกว่าลงแดง คือเป็นแผลที่ลำไส้ ถ่ายออกมาก็เป็นเลือดชัดๆองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคก็ไม่แสดงออกถึงทุกขเวทนามันปวดเหลือเกิน ปวดก็ปวดท่านก็ทน ในที่สุด ท่านก็ต้องนอนลุกไม่ขึ้นแล้ว นอนในวิหารระหว่างนางรำทั้งคู่เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีพระปฏิบัติอยู่ เทวดาเขาก็มามองดูพระพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นนั่งบังหน้าพระพุทธเจ้าเทวดาก็บ่น ว่าพระองค์นี้นั่งบังหน้าพระเจ้าเราเห็นไม่ถนัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคก็บอกพระองค์นั้นบอกขยับออกไปสักนิดหนึ่งให้พ้นจากหน้าตถาคต ไปนั่งตอนกลางตัวเพราะเทวดาเขาต้องการ หลังจากนั้นมาก็มีปริพาชกท่านหนึ่ง ต้องการจะมาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระถามว่ามาธุระอะไรก็ตอบว่าอยากจะถามปัญหา พระท่านก็บอกว่าอย่าถามเลยเพราะว่าเวลานี้พระเจ้าทรงประชวรหนักในคนมันก็แปลกเหมือนกันนะ ขณะที่ป่วยหนักก็อยากจะถามปัญหา แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินเข้าก็บอกปล่อยเข้ามาเถอะ ที่ตถาคตต้องมาเมืองกุสิตรามหานครต้องทรมานตัวครั้งนี้ก็เพราะต้องการสงเคราะห์ลูกคนสุดท้าย ว่าคนคนนี้เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วใครเทศให้ฟังก็ไม่มีผลต้ององค์สมเด็จพระทศพลองค์เดียว เมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาก็จะถามปัญหาพระเจ้าก็บอกว่าอย่าถามปัญหาเลยฟังเทศก็แล้วกัน แล้วองค์สมเด็จพระภควันก็ทรงเทศเรื่องขันธ์ห้าอย่างย่อๆว่าการที่จะตัดทุกข์ได้จริงคือตัดขันธ์ห้าคือตัดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อย่าสนใจกับมันเกินไปร่างกายมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด ถ้าเรายังยึดถือร่างกายต่อไปยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเราก็จะไม่พ้นทุกข์ ถ้าต้องการพ้นทุกข์ให้วางเฉยในร่างกายมันแก่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันตายก็ถือว่าเรื่องธรรมดาก็เพียงแค่นี้ เมื่อองค์สมเด็จพระจินสีเทศจบก็ฟังเทศแล้วเขาปฏิบัติประเดี๋ยวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันก็ตรัสถามหาพระอานนท์ เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนร้องไห้ที่หน้าต่าง องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เห็นพระอานนท์ก็มีพุทธิกาตรัสถามว่าเวลานี้พระอานนท์ไปไหน พระก็บอกว่าพระอานนท์ไปยืนร้องไห้ที่ข้างหน้าต่าง พระเจ้าตรัสเรียกให้เข้ามาหาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เธอร้องไห้ทำไม พระอานนท์ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่า เวลานี้ข้าพระเจ้ายังเป็นเสขบุคคลอยู่นั่นหมายความว่ายังต้องศึกษาคือยังไม่เป็นพระโสดาบัน และก็เวลานี้องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดานิพพานเสร็จแล้วต่อไปใครจะเป็นครูสอน ข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วคำสอนที่สอนไว้แล้วทั้งหมด ตถาคตไม่ได้มีการปิดบัง อะไรที่ควรจะรู้ก็สอนหมดทุกอย่างคำสอนของตถาคตจะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดาแปลว่าครู ว่าธรรมวินัยทั้งหมดที่สอนไว้แล้วทั้งหมดให้ปฏิบัติตามนั้น แล้วก็ทรงพยากรณ์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เวลานี้เป็นวันกลางเดือนหก คืนวันขึ้น14ค่ำเดือน8รุ่งขึ้นจะเป็นวัน15ค่ำกลางเดือน8จะเข้าพรรษา พระมหากัสสปจะทำปฐมสังคายนาคืนนั้นอานนท์จะบรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลขั้นพระปริสมิทายาน ถ้าต่อไปถ้าใครได้ฟังเทศจากอานนท์เขาจะไม่มีความเบื่อไม่มีความหน่ายจะไม่เบื่อไม่อยากให้เลิกเทศ เมื่อพระเจ้าตรัสแบบนั้นแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเข้าฌานสมาบัติ เพราะเป็นเวลาใกล้อรุณ การเข้าฌานสมาบัตินั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ตามเป็นของปกติ แต่คงถือการสงัดคือไม่พูดกับใคร เวลานั้นการเข้าฌานธรรมดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพระพุทธเจ้าได้นอนตายนะไม่ใช่นั่งตาย คือพระที่มีความสำคัญไม่จำเป็นต้องนั่งเข้าสมาธิตายเสมอไปมันสุดแล้วแต่ร่างกาย ร่างกายมันอยากมันนั่งไหวก็ไหวนั่งไม่ไหวมันก็นอน พระพุทธเจ้าทรงนอนตะแคงขวาจิตใจจับอานาปานุสติกรรมฐาน อย่างอื่นไม่ต้องทำพระอานาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานระงับความรู้สึกทางทุกขเวทนา ด้วยจิตอยู่ในฌานพระทั้งหมดก็ไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วหรือยัง ขณะที่จิตอยู่ในฌานนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทลมหายใจมันเบามากถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้ ว่าหายใจแต่พระที่มีความเป็นทิพย์สำคัญพติดตามกำลังใจพระพุทธเจ้าได้เพียงแค่องค์เดียวคือพระอนุรุทธ พระอนุรุทธนั่งอยู่ปลายเท้าพระพุทธเจ้าเข้าฌานตาม พระอื่นก็เข้าฌานตามแต่ไม่รู้กำลังใจพระพุทธเจ้าเพราะมีความเป็นทิพย์น้อยกว่ากัน พระอนุรุทธเข้าฌานตามพระอานนท์ก็ย่องเข้าไปสะกิดถามพระอนุรุทธว่าเวลานี้พระเจ้านิพพานแล้วหรือยัง พระอนุรุทธบอกว่ายัง เวลานี้พระเจ้าตั้งอยู่ที่ปฐมฌาน แล้วเลื่อนขึ้นไปทุติยฌานคือฌานที่สองปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง ถ้าไปฌานที่สามแล้วไปฌานที่สี่ ถ้าเข้ารูปอรูปฌานคืออรูปฌานคือฌานที่ห้าหกที่เจ็ดที่แปดว่าเรื่อยไป เมื่อถึงฌานที่แปดก็ถอยหลังมายับยั้งที่ฌานที่สี่หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีเวลาสว่างพอดีก็นิพพาน